Walk, างานเยอะลิกลงล่กอ๋อใช่อ่าก็มันเป็นเรื่องธรรมดาก็ถือว่าแบบอ่ผมพูดนี้แล้วกันผมเคยพูดกับล şey ูกไว้ว่าก่อนที่เขาจะคลอดวันหนึ่งบอกว่าเออหยิบสารฟางมาเยอะๆนะลูกดูแล้วเหมือนน้องพี่กับพ uh ีเขาก็หย uh> ิบมาให้ก็ก็ขอบคุณมากลูกเรื่ว่าตอนนี้เจ็ดวันเต็มหรือยังมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ก็มีงานแบบค่อนข้างเยอะแต่ว่าเวลา เรีเนียกเรียกเป้ามายพกเรีเรียไปด้วยกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบเหมือนครอบครัวมากกว่าครับแล้วก็แต่ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเออจริงเด็กๆก็น่ารักทำให้แบบว่าเขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยความน่ารักของลูกเราทำให้แบบว่าสามารถเมีงานอะไรได้เรื่อยๆเลยแล้วเขาก็เป็นงานมากด้วยใช่ก็แปลกมากเลยอย่างแบบอย่างน้องพีคนเล็กเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่แล้วก็แบบ พร้อมที่จะแบบเจออะอ,อ,อย่างเจอนักข่าวอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเผื่อพ่อแม่อยู่ด้วยเขาจะโอเคก็จะยิ้มแย้มแบบโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าคือผมกับผมกับออยเนี่ยก็ก็สอนเขาด้วยแหละว่าเวลาไปเจอคนอ,อ,อนื่นก็โบกมื<ร>อนะลูกโบกมือให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเวลากลับบ้านไปเขาเล่าพูดอะไรไหมครับว่าวันนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเราก็จะ<ร>ถามเขาว่าเป็นไงลูกวันนี้สนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าสนุกสนุกชอบเลยนะครับชอบไหมคะดูเคาชอบมก็ดูชอบนะดูว่าชอบนะแต่ว่าพอถึงเวลา เราก็ยังไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเขายังเด็กมากอะไรเงี้ยอย่างตอนรับงานครอบครัวจะมีการสกรีนหรือมีการเลือกยังไงบ้างครับมีการคุยกันไหมครับอย่างแรกก็คือต้องดูโปรดักที่ที่เราที่เราจะไปเป็นสมมติพูดถึงงานพรีเซนเตอร์ก็ต้องดูก่อนว่าโปรดักตัวนี้เราโอเคไหมเอามาเทสด้วยตัวเองก่อนอะยครับอย่างยาสีฟันหรืออะไรเงี้ยก็คือชิมเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยมาดูว่าอร่อยตออันนี้ก็คือเขาก็ก็แปลงตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของตัวก็ต้องได้รับการ รับรองจากทางการแพทย์อะไรที่มันเหมาะเหมาะสมด้วยครับอย่างตอนนี้แบบโควิดมันกลับมาเวลาเอาน้องมาออกงานอะไรเงี้ยมันต้องระวังไหมครับระวังไหมแล้พี่ออยก็ท้องทุกทุกคร <ๆ S 1> ั้งที่ไปงานเนี่ยก็ก็ๆๆต้องตรวจเอ็ีเคทุกคนที่เข้ามาร่วมง,งานอย่างอย่างงานเมืๆๆๆ่อเมื่อสองวันที่แล้วที่ท,ที่มาที่คารากอนเนี่ยครับ เขาก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบคือทุกคนที so ่เข้ามาอยู่ภายในบริเวณงานเนี่ยก็ต้องตรวจเอทคมาต้องได้ผลแล้วเราแอบกังวลดยม้เราองยังเด็กยังไม่ได้ฉ <It 's S 2> like ีดว <ant> ัคซีนยังไม่ได้คือก็กังวลเนี่ยก็กังวลระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีมาตรการในการรับมือมีที่เหมาะสมใช่ครับใช่ครับอคนเข้างาตรวจนีอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยเป็นเป็นสิ่งที่เราเร์นเือ่าร่นนิดนึงค่ะตอนนี้พ่อยังแบบ คอนเทนต์ยังไรดสดตลอดไหมครับแฟนติดตามน้องๆความข้นกว่ายัางวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับผมก็อาจจะมีแบบช่วงนี้อาจจะมีแบบวันวันหนึ่งคือแล้วแต่เราสะดวกดีกว่าก็อาจจะไม่ได้แบบว่าโพสต,ตัวเองหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะแบบอยู่ว่าสบายๆแบบทำเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นกับลูกมั่งอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าจริงๆการไลฟ์สดมันก็เป็นการถือกล้องแล้วก็อยู่อยู่กัลแบลบูกใน อย่าว่าแต่ล kind of like, oh. mm ูกเลยแล้เราก็เมื่อยมือเหมือนกันอะไรเงี้ยเออมันมันก็ก็บางทีเราก็แบบอยากอยากจะพักบ้างบางทีอะไรเงี้ยครับแล้วบทช่างภาพแล้วบทช่างภาพใช่เขาเข้าใจไหมพี่บิ๊มพอเราหยิบกล้องขึ้นมาเขาจะรู้เลยว่าเออเราจะมีการพูดคุยกับแฟนคลับหรืออะไรใดๆอ๋อเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวขอพ่อๆไลฟ์แป๊บนึงนะอะไรเงี้ยครับก็รู้ว่าไลค์คืออะไรใช่เขาก็จะรู้ว่าไลฟ์คืออะไรนิดนึงแบบว่าเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เขาก็จะใช้ชีวิตปกติของเขาไปแบบทุกวันอยู่แล้วโดนเป็นเป็นชีวิตปกติธรรมดาอย่างเล่นกันก็คือแบบจะเห็นแบบความธรรมชาติของการเล่นของลูกอะไรอย่างเงี้ยอย่าง่สุดที่แบบพี่พียกเทา้าขึ้นมานหรืออะไรใดๆรอย่างเงี้ยพ่อพ่อก็คือจะดนุกเลยเตือนเลยก็เป็นสิ่งที่แบบว่าต้องสอนอยนู่นั้นครับผมก็เรื่องเรื่องการใช้เขาเรื่องอะไรอะ่ะ การเล่นกันที่แรงเกินไปอ่ะมันก็เป็นใจรุนแรงเกินไปเราเราก็ต้องแบบว่าป้องกันหรืออะไรอย่างนี้ไว้ก่อนอยู่แล้วจริงๆแล้วเด็กเล่นกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขายังไม่เข้าใจว่าเออเท้ามันคือของของที่อยู่ข้างล่างของต่ํานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าการการเล่นกันโดยที่แบบเขาก็เขาเรียกอะไรอ่ะรัไม่ไม่ทันระวังแรงตัวเองบางทีมันก็ก็คือเด็กอันเนาะมันยังไม่สามารถควบคุมพลังงานตัวเองได้เท่าผู้ี่ใหญ่นะมีชาวโซเชียลมาช่วยเลี้ยงยังไง เขาก็ม <mud> sort of ีแนะนำบ้างครับไอ้สิ่ง <Officer> ท <paperwork net> ี <version> uh ่ดีเราก็เก็บมาบางทีเตือนอะไรมาเราก็เราก็รับฟังอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นธรรมดาแต่ยังไม่ถึงแบบมีดราม่าว่าเปนอะไรอย่างนี้ไม่ไค่อยมีนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเราก็ทุกคนผมว่าเข้าเข้าใจกันมากขึ้นชะตองขึ้นไปหาสัตว์ควบวเราครอบครัวนบินก็แบบโอ้โหผ่านอะไรเงี้ยมันการคนแบบช่วยเลี้ยงเยอะเหลือเกินอ๋อช่วงนี้ก็ดูทุกคนก็จะดูเข้าใจมากขึ้นนะแล้วเวลาไปเจอที่ไหนเขาก็จะแบบทว่าแบบคือมองเป็นมุมน่ารักไปมากกว่า ตอนนี้พ่อพ่อจะกลับมาร้องเพลงมั้ยคะแบกลับนี่ไงเพลงหนึ่งมีร้องหนึ่งในระหว่างไปโยนเรื่องคองคุณแบนดีมอะไรเงี้ยกำลังเป็นอะไรแบบเพราะว่าเห็ุร้องเพลงไปก็งานรอบที่เขียนปีคอนเสิร์ตดีทูบีนะครับปลายปีพอดีมันปลายปีพอดีตรงนีคือจริงๆแล้วช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่ดีทูบีก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ขอกับทาง ISY อสไว้แหละว่า พอดีแฟนผมเขาจะคลอดทีพอช่วงช่วงจะคลอดเนี่ยเขาจะผู้หญิงคลอดผู้หญิงท้องมันจะมีช่วงแบบเขาเรียกะไรเบบี้บูเขาก็จะแบบเหมือนฮอร์โมนมันเลียแล้วเราเคยผมเคยรับคอนเสิร์ตงานหนึ่งแล้วตอนนั้นตอนนั้นคือพี่ออยคลอดพอดีก็ก็เผชิญกับอะไรที่แบบว่ามันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้เหมือนกันแล้วเราไม่ได้ไม่ได้อยู่กับเขาวันนี้เราก็เลยเป็นห่วงก็เลยบอกกับทางทางไอเอสแบบ อยาไปปีปลายปีนี้ของเว้นว่าไปก่อนเพราะว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับออยนี่แหละให้มากที่สุดก็คือเป็นการขยับไปก่อนอย่างที่ดีมีอยู่ตอนแรกคิดว่ามีนะแต่ว่าพอดีทามมิ่งมันก็คือไม่ได้ก็คือเลื่อนไปก่อนเหตุผลหลักตอนนั้นที่เราเจออะไรอตอนนั้นที่เราเจอเหตุการณ์อะไรทำให้เราต้องขอเลื่อนเลยเงี้ยคือจำจำภาพตอนที่ออยเขาแบบ เขาร้องไห้ที่ไหลเราได้อะว่าแบบ mm hmm. ตอนเขาเขาแล้วเขาก็บอกว่าแบบเราแค่แบบอยากเห็นหน้าเธอ mm hmm. เราก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะ mm hmm. แล้วผมไอ้คำพูดอ่างนั้นะเราก็รู้สึกผิดมากเลยนะ mm hmm. เพราะ mm hmm. ว่าเวลาเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตใหญ่อะมันซ้อมทุกวันครับผมออกจากบ้านไปตั้งแต่แบบ mm hmm. แปดโมงเช้าบางทีเขายังไม่ตื่นเลยอะแล้วกลับบ้านบางทีก็คือแบบบางทีก็แบบดึกมากแล้ว mm hmm. เพราะว่าตอนกลางวันซ้อมเต้นตอนคืนไปซ้อมร้องต่ออะไรเงี้ยครับผมก็ ที่กลับบ้านมาเกือบแบบห้าทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็เข้านอนแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกว่าแบบเราเรารู้สึกผิดผิดที่ไม่ได้อยู่ยกับเขาไม่ได้ใช้เวลาอยู่นั้นในช่วงหนึ่งเดือนอหนึ่งเดือนแรกที่แบบลูกแบบกําลังแบบอ่อนๆแล้วก็เขาต้องมาเชิญกับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เลยติดใจเราใช่นิดนึงก็เลยอยากบอกก็บอกกับเขาว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยในช่วงระหว่างที่ท้องเนี่ยจนจนคลอดอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่กับเธอแบบหลังจากนั้นอีก3เดือนเนี่ยทางนี้พี่บิมก็เลยอยู่กับพี่ออยยาวๆพ่อยก็คิดว่าแบบไม่ไม่ว่างานละครอะไรที่มันยาวๆที่แบบว่าเราต้องไปทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ได้รับเลยครับก็รู้สึกว่าอยากอยากอยากใช้เวลาตรงนี้เพื่อแบบอันนึงก็เป็นการชดเชยด้วยสิ่งที่เราเคยทำแบบว่าแก้ตัวแก้ตัวเป็นอันนองพี่คอยรู้ไหมเนี่ยค่ว่าพี่บิ๊มจะบอก c a n c งานอะไรยู่ไม่ไม่ได้บอกแบบขนาดนั้นแต่ก็บอกว่าแบบ เออเราเราเราตัดสินใจว่าเราไม่รับนะอะไรเงี้ยคือคือตอนที่เขาเขาถามมาว่าจะจะมีไหมคอนเสิร์ตคือใจก็แบบอยากเล่นน่ะแต่ว่าเราก็คิดถึงภาพเมื่อประมาณสามปีสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็คิดมาคืนนึงวันรุ่งเช้าก็ไปบอกาว่าไม่เล่นดีกว่าต้องต้องคุยกับแดนก่อนไหมคะว่าเออพี่มีเหตุผลแบบนี้อันนี้ไม่ได้ถามแดนเลยนะใจไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เออนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเราอาจจะต้องทําเพื่อเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยครับก็ต้องพี่เบิร์คาดว่าต้องแบบถ้าจะกลับมาทมแบ็คจริงๆสามารถรับงานได้เต็มเต็มที่ต้องประมาณช่วงประมาณไหนคะอ๋อต้นปีหน้าก็ก็ผมว่าประมาณแบบพามีนาอะไรเงี้ยผมก็รับกลับมาทํางานในแบบงการได้เต็มเต็มเพราะนั้นก็เรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะเพราะว่ามันเป็นการการแสดงแบบว่าหลังจากนี้อาจจะเว้นไประยะหนึ่งก็อาจจะ ที่งานที่ได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกละครรีรันอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับตอนนี้พี่ๆวายเริ่มมีอาการแบบไม่รีูอะไรอย่างเงี้ยบ้างบไหมเพราะว่ามันก็เขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าเขาเหมือนอ่อนแอประมาณว่าแบบแพ้ท้องอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ก็จะมีช่วงที่เหมือนฮอร์โมนเขาเปลี่ยนอะไรก็มีมีครับก็จะอยู่กับเขาเลยประกบเลยก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วด้วยด้วยความที่เราเราก็เป็นห่วงเขาด้วยระดับหนึ่งอย่างที่เคยเห็นแล้วก็มัน มีงานอดิตย์ต้องทําด้วยกันอยู่แล้วด้วยครับผมซึ่งก็ถือว่ามันเป็นโชคดีแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาสนับสนุนครอบครัวเราครับพี่พิมใช้ได้ในการรับมือครับเวลาแบบภรรยาเราแบบมีแบบความชุ่มชื้หรือว่ามีฮอร์โมนที่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่เรื่องเี้ยเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเพราะว่าตอนที่เขาเป็นครั้งแรกอ่ะผมงงนะว่าแบบเฮ้ยเธอเป็นไรเธอไม่เคยเป็นอย่างนี้พื่คือแฟนผมสำหรับผมเขาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเป็นคนที่แบบว่าโมพูดอะไรฉับฉับแล้วก็ คือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเขาเขาเป็นคนที่แบบว่ามีโฟกัสมีแบบว่าเวลาตั้งใจทําอะไรหรือว่าหรือแม้แต่เรื่องเรื่องที่เขาเป็นเบบี้บูเนี่ยเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยเขารู้แล้วอาการฮอร์โมนเปลี่ยนเป็นไงเขาจะแบบเขาจะดีลกับตัวเองได้ไม่ต้องกลัวเขาก็เลยบอกให้ผมไปทํางานได้เลยคือช่วงนั้นที่ที่ผมเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็พอพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยคิดว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วก็คือ อย่าว่าแต่อ hmm. ย um, ่าว่าแต่แฟนผมเลยคือทุกคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบบฮอร์โมนมันเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอนนี้มันก็เป็นปัญหาที่แบบทุกคนก็คงเข้าใจกันดีว่าว่าบางทีเราไม่สามารถอธิบายได้นะว่าความรู้สึกเรามันเป็นยังไงมันต้องคนที่อยู่ข้างๆมันต้องแบบต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะจะบอกว่าให้กําลังใจบางทีมันก็ส่งไปไม่ถึงเหมือนกันใช่มันต้องอยู่ข้างๆบางทีแบบต้องอยู่กับเขาคุ้มมือเขาไว้อะไรเงี้ยบางคนบางคนบอกว่าอ้าวช็อปปิ้งไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขด้วยวิธีนั้น ผมก็อยากให้เขาช้อปปิ้งนะแต่เขาบังเอิญเป็นคนแบบว่ามัาจะใช้เงินเขาก็แบบว่ากินเยอะเยอะด้วยแล้วครอบครัวเราก็เป็นแบบว่าอยากจะอยากจะเซฟทุกอย่างเพื่อแบบคุณสี่ใช่ทุกอย่างมันค่าใช้จ่ายมันคุณสี่อยู่แล้วนะครับผมยังไม่เอาที่ต้องใช้พื้ที่ไหนในการนั่นเถอะฮะยัไม่เอาต้องใช้ในในการรับมือทังต้องใช้วิธีไหนกินหรือไอ๋อของกินก็เป็นนะบางทีเขาชอบอะไรแบบไม่อยากกินอะไรหวานๆเขาก็จะบอกตรงๆเขาเป็นคนแบบว่าถ้าเผื่อเขาอยากได้อะไรเขาจะบอกตรงๆ เขาอยากได้ของแะเขาก็บอกผมตรงๆว่าเฮ้ยเราอยากได้ใช่ครับก็พาไปเลยสปอยเลยใช่เพราคิดว่าแบบสิ่งที่เขาทําอยู่มันเป็นการเสียสละมากๆแล้วมากๆจริงไม่รู้เราจะเราจะช่วยยังไงก็ตามใจไปเลยใช่ครับ